วันนี้เรื่องมันร้อนแรงสุดๆในโลกโซเชียลเมื่อ สาวรักชาติ ตัวจริงเสียงจริงออกมาฟาดเดือดใส่ ก๊วนส้ม แบบไม่มีออมมือหลังเห็นพฤติกรรมที่เจ้าตัวบอกว่า เกินจะทน งานนี้เรียกได้ว่าแค่เปิดคลิปก็ดังสะเทือนทุกแพลตฟอร์มเพราะน้ำเสียงท่าที และถ้อยคำของเธอมันเต็มไปด้วยอารมณ์ของคนที่รักชาติจริงๆ ไม่ได้เล่นๆบอกเลยว่าใครอยู่ฝั่งไหนก็ต้องตั้งใจฟัง เธอเปิดฉากแรงแบบไม่เกรงใจบอกเลยว่า พฤติกรรมบางคนในก๊วนส้มนี่เหมือนตั้งใจ จะด้อยค่ากองทัพเหมือนพยายาม จะทำให้ภาพลักษณ์ทหารไทยเสียหายทั้งที่ในหลายสถานการณ์ทหารเองก็มีบทบาท ช่วยเหลือประชาชน แทบทุกวิกฤตไม่ว่าจะน้ำท่วมไฟไหม้ภัยพิบัติ เรียกว่าอยู่แนวหน้าเสมอแล้วคนบางกลุ่มกลับเอาเรื่องนั้นมาล้อมาพูด ให้ดูแย่งานนี้ สาวรักชาติ เลยเดือดจนต้องออกมาพูดเอง เธอพูดด้วยน้ำเสียงชัดถ้อยชัดคำว่า คนอย่างเธอต้องเจอฉัน กลายเป็นวลีเด็ด ประจำวันทันทีโซเชียลเอาไปแชร์กันทั่วไม่ว่าจะ TikTok X Facebook หรือ YouTube คลิปเดียวแต่สะเทือนวงการเพราะมันสื่อถึงความรู้สึกของคนที่มองว่ากองทัพไทย ควรถูกยกย่องในบางด้านไม่ใช่ถูกโจมตีทุกเรื่อง ระหว่างนั้น กันจอมพลังก็โผล่เข้ามาในกระแสนี้ด้วยเช่นกันแต่แทนที่จะช่วยหาทางให้สถานการณ์เบาลงกลับเหมือนจะฉวยโอกาส ใช้กระแสนี้เพื่อออกมาโจมตีกองทัพในอีกมุมหนึ่งพูดถึงเรื่องงบประมาณเรื่องอำนาจเรื่องผลประโยชน์งานนี้เลยกลายเป็นศึกซ้อนศึก เพราะสาวรักชาติไม่ยอมให้ใครพูดถึงทหารในทางเสียหายเธอตอบกลับแบบแสบๆคันๆบอกว่า อยากดังหรืออยากได้คะแนนทางการเมือง ก็พูดตรงๆไม่ต้องอ้างกองทัพ เธอพูดต่ออีกว่าคนบางกลุ่มเหมือนมีแผนจะทำลายศรัทธาคนไทย ต่อสถาบันหลักของประเทศ ทั้งที่ความจริงคนไทยส่วนใหญ่ยังเคารพ และให้เกียรติทหาร ในฐานะผู้ปกป้องประเทศมาโดยตลอดไม่ว่าช่วงสงคราม หรือช่วงวิกฤตทหารคือคนที่เสียสละที่สุดกล้าลุยกล้าเจ็บ กล้าตายเพื่อคนอื่นแล้วใครบางคนที่ไม่เข้าใจระบบกลับมาพูดจาโจมตีแบบไม่รู้ข้อเท็จจริงมันเลยกลายเป็นประเด็นที่เธอรับไม่ได้ เสียงสนับสนุนจากแฟนคลับและประชาชนฝั่งรักชาติ ก็ถาโถมเข้ามาเต็มคอมเมนต์หลายคนพิมพ์ว่า สุดยอดพูดแทนใจคนไทยทั้งประเทศ บางคนบอก อยากให้ผู้หญิงแบบนี้ลงเล่นการเมืองไปเลยจะได้มีคนกล้าพูดความจริง ซึ่งเธอก็ออกมาตอบกลับว่า ไม่จำเป็นต้องเป็นนักการเมืองถึงจะพูดได้ขอแค่เป็นคนไทยที่รักชาติจริงๆก็พอ ฝั่งตรงข้ามก็ไม่ยอมเหมือนกันมีบางเสียงบอกว่าการออกมาด่าหรือฟาดแรงขนาดนี้อาจยิ่งสร้างความแตกแยกในสังคมแต่เธอกลับตอบอย่างนิ่งๆว่า ถ้าการพูดความจริงทำให้คนไม่สบายใจก็แสดงว่าคนเหล่านั้นไม่อยากฟังความจริง ประโยคนี้แหละ ที่ทำให้เธอกลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า สาวรักชาติยุคใหม่ จากนั้นกระแสในโลกออนไลน์เริ่มพุ่งแรงมีทั้งคนขุดคลิปเก่าคนแชร์โพสต์ สนับสนุน และแน่นอนว่ามีคนจับผิดว่าเบื้องหลังมีใครหนุนหรือเปล่าแต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ออกมาพูดในไลฟ์สดต่อเลยว่า ไม่มีใครสั่งฉันพูดเอง เพราะฉันทนไม่ได้ที่คนบางกลุ่มไม่ให้เกียรติคนเสียสละเพื่อชาติ น้ำเสียงและสายตาของเธอตอนพูดมันบอกได้เลยว่ามาจากใจจริงๆ ในคลิปถัดมาเธอยังพูดถึง กันจอมพลัง อีกด้วยบอกว่าเขาเป็นคนที่ชอบใช้กระแสเพื่อสร้างภาพพอมีเรื่องอะไรเป็นกระแสสังคมก็จะโผล่มาอยู่ตรงกลางแล้วพูดจาเหมือนรู้ทุกอย่างทั้งที่บางเรื่องไม่ได้อยู่ในความจริงเลย เธอบอกว่าการโจมตีกองทัพในเวลานี้ไม่ต่างจากการสร้างความแตกแยกให้คนในชาติหันมาทะเลาะกันเอง ซึ่งเธอมองว่าคนมีอิทธิพลทางสื่อ ควรจะพูดสิ่งที่ช่วยสร้างความเข้าใจไม่ใช่เพิ่มความเกลียดชัง หลังคลิปนั้นจบยอดวิวพุ่งทะลุล้านภายใน 24 ชั่วโมง คนแห่เข้าไปดูความเห็นมีทั้งชื่นชม และดราม่าแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนพูดเหมือนกันคือ เธอกล้าพูดในสิ่งที่หลายคนไม่กล้า และนั่นคือสิ่งที่ทำให้ชื่อของเธอติดเทรนด์ตลอดทั้งวัน ในส่วนของกันจอมพลังเองก็ไม่อยู่เฉยออกมาทำคลิปตอบโต้บอกว่าตนไม่ได้โจมตีกองทัพแต่แค่ตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของงบประมาณ ซึ่งสาวรักชาติไม่พลาดที่จะสวนกลับอีกชุดใหญ่บอกว่า ตั้งคำถามได้แต่อย่าดูถูกอย่าพูดเหมือนกองทัพคือศัตรูของประชาชน ประโยคนี้กลายเป็นไวรัลอีกครั้ง เพราะมันแทงใจหลายคนที่รู้สึกว่าการเมืองทุกวันนี้ชอบโยนความผิดให้ทหารโดยไม่ดูบริบทจริง และยิ่งพูดถึงเรื่องก๊วนส้ม เธอก็ไม่ได้ปิดบังเลยว่าหมายถึงพรรคหนึ่ง ที่มีแนวคิดชัดเจน เรื่องปฏิรูปเธอบอกว่า การปฏิรูปไม่ผิดแต่ถ้ามันกลายเป็นการเหยียบย่ำคนอื่นมันก็ไม่ใช่การปฏิรูปแต่มันคือการทำลาย คำพูดนี้แรงพอจะกลบทุกเสียงแย้งในคอมเมนต์ช่วงนั้นเลยทีเดียว คลิปยังพูดถึงอีกมุมหนึ่งที่หลายคนไม่ค่อยได้พูดกัน เรื่องความภาคภูมิใจของทหารเกษียณและครอบครัวทหารเธอบอกว่า พ่อฉันเคยเป็นทหารฉันรู้ดีว่า เขาเหนื่อยแค่ไหนกว่าจะรักษาชายแดนกว่าจะช่วยคนในน้ำท่วมแล้วอยู่ดีๆมีคนมาพูดเหมือนเขาไม่มีค่า คุณว่าฉันจะนิ่งได้เหรอ น้ำตาในตาเธอตอนพูดมันคือความจริงใจที่คนดูสัมผัสได้ หลายคนเริ่มมองว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่ดราม่าชั่วคราว แต่มันสะท้อนถึงความขัดแย้งลึก ในสังคมไทย ระหว่างคนที่เชื่อในระบบเดิมกับคนที่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเธอกลายเป็นตัวแทนของคนกลุ่มหนึ่งที่อยากปกป้องสิ่งที่เขาเชื่อว่าดีอยู่แล้ว ไม่ต้องรื้อทุกอย่างใหม่ แต่ให้พัฒนาอย่างมีสติและเคารพกัน ในขณะเดียวกันสื่อหลายช่องเริ่มรายงานข่าวนี้ต่อบางสำนักถึงกับเรียกเธอว่า สาวรักชาติปะทะสายส้ม และแน่นอนว่าความดังของเธอทำให้ถูกเชิญออกรายการสัมภาษณ์หลายช่อง ซึ่งทุกครั้งเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงมั่นใจว่า ฉันไม่ได้เกลียดใคร แต่ฉันไม่ชอบให้ใครพูดจาทำลายประเทศของฉัน แม้จะมีบางคนพยายามขุดข้อมูลส่วนตัวมาทำให้เธอดูไม่ดีแต่เธอก็ไม่สะทกสะท้านพูดชัดว่า ใครจะขุดอะไรก็ขุดไปแต่ฉันจะพูดต่อเพราะนี่คือสิ่งที่ฉันเชื่อ และด้วยท่าทีที่ไม่ถอยเธอจึงยิ่งได้รับเสียงสนับสนุนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จากทั้งคนทั่วไปและกลุ่มผู้รักชาติในโซเชียล ท้ายคลิปเธอฝากข้อความถึงคนไทยทุกคนว่า เราจะเห็นต่างได้แต่ต้องไม่ทำลายกันถ้าคุณรักชาติจริงคุณจะไม่พูด ให้ประเทศตัวเองดูแย่ต่อหน้าคนอื่น แล้วเธอก็ยิ้มบางๆ พร้อมพูดปิดท้ายว่าจำไว้นะคนอย่างเธอต้องเจอฉัน เสียงเชียร์จากคนดูในไลฟ์ดังลั่นจนกลบเสียงอื่นหมด นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวธรรมดาที่ลุกขึ้นมาพูดจากหัวใจรักชาติ รักความยุติธรรม และไม่กลัวจะถูกโจมตีเพราะเธอเชื่อว่าความจริงไม่ต้องกลัวใครแม้จะมีคนเห็นต่างแต่สุดท้ายสิ่งที่ทุกคนยอมรับก็คือ เธอพูดด้วยใจไม่ได้พูดเพื่อคะแนน เรื่องนี้ยังไม่จบง่ายๆ เพราะแนวโน้มคือกระแสจะยังคงอยู่ต่ออีกหลายวันมีคนเสนอให้เธอเปิดช่องพูดข่าวเอง เพราะน้ำเสียงและสไตล์การพูดมันเข้มข้น แต่จริงใจในโลกที่เต็มไปด้วยการแสดงเธอกลับกลายเป็นภาพของคนจริง ที่พูดแทนใจใครหลายคน และไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนเรื่องนี้ก็คงทำให้ทุกคนต้องย้อนถามตัวเองว่า เรารักชาติแค่ไหน และเราพร้อมจะปกป้องความจริงแค่ไหน เพราะสุดท้ายแล้วเสียงของสาวรักชาติคนนี้มันไม่ใช่แค่เสียงของเธอคนเดียว แต่มันคือเสียงสะท้อนของคนที่ยังเชื่อในคำว่า ประเทศไทยของเรา หัวใจสีแดง